สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะวิธีการใช้ Instanly ageless นะคะ Product ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่โด่งดังแล้วก็กล่าวขานกันมากในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ วันนี้ได้มาอยู่ในมืออีกรอบหนึ่งเป็นคลิปที่ 2 ที่ทำกัน หลายๆคนซื้อไป 1. ใช้ไม่เป็น ทาแล้วไม่ตึง ของปลอมหรือเปล่า เอ๊ะ คลิปโกหกหรือเปล่า วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้นะคะง่ายๆเลยสำหรับคนที่ล้างหน้าให้สะอาดแล้ว อย่าเพิ่งทาตัวอื่นนะคะ ตัว Instanly ageless เนี่ยใช้ได้เป็นทั้งตัวตรึงแล้วก็ตัวเป็น eye cream แทน eye cream ของเราได้เลยนะคะ พอเราล้างหน้าให้สะอาดเช็ดหน้าหมาดๆนะคะ บีบเจ้า Instanly ageless เข้ามาเลยค่ะ บีบออกมานะคะ เท่าเม็ดถั่วเขียว แต่สำหรับคนที่ล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว หน้าแห้งเดินไปเดินมา หน้ามันแห้ง ไม่มีความชื้นบนใบหน้า แนะนำค่ะ ใช้สำลีชุบน้ำค่ะ เช็ดค่ะ ใต้ตา ทาได้หมดนะคะ ใครมีริ้วรอยใต้ตา มีถุงใต้ตาหรือยังไม่มีแนะนำใช้ได้หมดเลย เพราะว่าจะทำให้ใต้ตา ตึงกระชับเด้ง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  แล้วก็ใช้เป็นประจำต่อเนื่องจะทำให้เส้นริ้วเราไม่เกิดขึ้นแล้วก็หายไปและไม่เกิดขึ้นนะคะ อ่ะนี่เราใช้สำลีชุบน้ำเช็ดพอหมาดๆปุ๊บบีบ Instanly ageless มา เท่าเม็ดถั่วเขียว ทาค่ะ ทาอย่างนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ระวังนิดนึงระวังเข้าตาแต่ถ้าเข้าตามีผลอะไรไหมไม่มีผลค่ะ นี่ค่ะป้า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 ความรู้สึกร้อนวาบแรกนี่คือความรู้สึกที่ Instanly ageless เข้าไปจับ รูขุมขนและเปิดรูขุมขนให้กว้างปุ๊บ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 ทีเดียว และจับ กล้ามเนื้อของเราให้ยึดตึงกระชับ ตรงไหน หย่อนตรงไหนมีริ้ว ตรงไหนมีถุงใต้ตาทาเลยค่ะแล้วปาดขึ้น บอกว่าปาดลงหรือปาดขึ้น แล้วแต่ใจค่ะ แต่คิดว่าปาดขึ้นแล้วมันรู้สึกว่า มันขึ้นนะ มันยกกระชับนะ ขณะนี้ค่ะ พัดค่ะพัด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 สำหรับความเด้งค่ะ คิดไปเลยค่ะเด้งค่ะ สวยค่ะ เราเด้งค่ะ สวยค่ะ เด้ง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 หรือยังเด้งหรือยัง ตึงไหมตึงไหมตึงไหมดูความแตกต่างที่เกิดขึ้น ทำไม Instanly ageless ถึงทำงานได้ภายในทันทีที่ทา เพราะหนึ่งมันมีเปปไทด์ค่ะ เปปไทด์เนี่ยจะไปช่วยเปปไทด์เนี่ยบอกก่อนเลยว่าเป็นการทำงานคล้ายๆกับโบท็อกแต่ไม่ได้เป็นโบท็อกโบท็อกนี้จะทำให้กล้ามเนื้อเราเป็น อัมพาตใช่ไหมคะ แต่ตัวเปปไทด์เนี่ยจะไปตรึงและกระชับ กล้ามเนื้อเราให้ตรึงอยู่ถาวร 3 ตัวค่ะที่ทำงานเปิดรูขุมขนให้กว้างปึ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 งเปปไทด์จับตรึงกระชับ ตัวครีมที่เรารู้จักกันในว่าเป็นgrowth factor หรือตัวที่ทำให้แทน eye cream นะคะ เข้าไป เปลี่ยนเส้นริ้วใต้ตาถาวรเปปไทด์นี่ช่วยเต็มที่เลยค่ะ ใต้ตาของเราจะ ตึงเด้งกระชับ ใครถามว่าวัยรุ่นใช้ได้ไหม ฉันยังไม่มีถุงใต้ตาใช้ได้ไหม นี่ไม่มีถุงใต้ตาค่ะใช้ได้ไหม ได้ค่ะ ตึงไหม ตึงค่ะ กระชับไหม เด้งค่ะ อันนะคะอีกรอบนึงนะคะ ขอย้ำกันอีกทีทวนอีกที สำหรับผู้ที่ล้างหน้าสะอาดแล้วนะคะ ล้างหน้าสะอาดหน้ามีพอหมาดๆปุ๊บ บีบ Instanly ageless ค่ะ แต่สำหรับคนที่ หน้าแห้งรบกวนเลยค่ะ ชุบน้ำกับสำลีนะคะ เช็ด หรือสำหรับคนที่แต่งหน้าแล้ว เอาสำลี เช็ดเครื่องสำอางออกค่ะ แล้วก็ ปาดใต้ตาเราด้วย สำลีชุบน้ำค่ะ ทาค่ะ แต้ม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 ไม่ต้องตบไม่ต้องอะไรค่ะ ไม่ต้องทำความรุนแรงกับ ใต้ตานะคะ จับยกกระชับปึ้ง ความรู้สึกร้อนวาบคือหนึ่งมันทำงานกับฉันแล้ว มันเปิดรูขุมขนให้กว้างพรึบภายในพร้อมกันทีเดียวค่ะ แล้วมันไปตรึงกระชับ ใครอยากมีหน้าสวยใสเด้งตึงใต้ตา ไม่เหี่ยวย่นกลับมาเด็กตึง กระชับเด้งใสไร้ถุงใต้ตา ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ไลน์ข้างล่างเลยนะคะ หรือ inbox สอบถามวิธีการใช้ส่วนตัวได้ด้วยนะคะ ที่ Line ID KEEPAW ค่ะ หรือโทรศัพท์มาสอบถามวิธีการใช้ก็ได้นะคะ ส่วนตัวได้เลยค่ะ ไม่ว่าอะไรกัน เพราะว่าหลาย ๆ คนเสียเงินไปแล้วไม่อยากให้เสียเปล่า 0804288862 นะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวิธีการ ชมคลิปวิธีการใช้ Instanly ageless ค่ะ ไม่ปลอมค่ะ แต่ใช้ไม่เป็น เพราะฉะนั้นวิธีการใช้นี้ขอให้ได้ประโยชน์สำหรับทุก ๆ คน สวัสดีค่ะ Have a nice day ค่ะ